ยินดีด้วยนะครับ กับพี่ลูกค้าครับผมพอดีมาซื้อรถนะครับหารถ Honda Freed สวยๆครับ บ้านๆสวยๆเดิมๆเนียนๆนะผมมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมไม่ผิดหวังครับสมหวังทุกคันทุกคนนะผมหารถสวยๆนะผมเห็นเขาว่าพี่พี่ถ้าหารถสวยๆนะครับ สมหวังแน่นอนครับผมขอบคุณพี่มากๆนะผมขอให้พี่โชคดีมีชัยนะครับทำกิจการงานใด ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปผมปังๆเฮงๆนะครับผมยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับผมที่เขาทำธุรกิจนะครับผมอยู่ที่ประจวบนะครับก็ยินดีกับพี่ด้วยนะผมพี่บอกว่าตอนนี้ ต่างชาตินะครับผมเริ่มเข้ามาได้แล้วธุรกิจก็เริ่มเดินได้แล้วผมก็อยากจะหารถนะครับไว้ให้คุณพ่อใช้ก็ยินดีด้วยครับผมที่ได้รถสวยๆไปใช้งานนะผมโอ้สุดยอดสุดยอดผมตัวจริงครับพี่เขาตัวจริงแล้วผม มาซื้อจบไปเรียบร้อยครับผมชัดเจนตรงประเด็นขอบคุณมากๆครับผมได้รถสวยๆไปใช้งานนะพี่เนาะยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย เฮงๆร่ำรวยอยู่แล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ยอดแน่นอนผมมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับไม่ผิดหวังครับสมหวังทุกคนนะครับโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย ยินดีด้วยครับผม สุดยอดสุดยอดโชคดีโชคดี เฮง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  รถสวยๆนะครับผมหนึ่งคันนะครับ Honda Freed นะผมแล้วก็มีรถบ้านรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะผมรถสวยๆคือเน้นรถสวยเท่านั้นนะครับที่นี่ครับใครอยากขายอยากซื้อมาได้เลยผมถ้ารถคุณสวยจริงคุณอยากขายก็ มาได้เลยครับรับซื้อครับ ซื้อเองซื้อตรงซื้อจริงครับผมไม่ผ่านใครลูกค้าต้องได้ราคาดีที่สุดแน่นอนครับผม ยินดีด้วยครับพี่โชคดีมีชัยครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยนะครับ โชคดีโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับผม ได้รถสวยๆไปใช้งาน อันนี้เป็น Honda Freed แอร์หลังนะครับสีขาวมุก อ่าสวยกิ๊บเลยผม คุณพี่ลูกค้าด้วยครับผม ชัดเจนมากๆครับพี่บอกอ๋อไปหาดูหลายที่แล้วครับผม ไม่สวยถูกใจมาหา Kอ๊อดโอ้โหสวยจริงครับผมเนียนเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณด้วยครับผมขอบคุณด้วยครับผม นี่ครับผมก็ ฝากไว้ด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามนะครับช่อง YouTube Good Car รถซิ่งนะผมอยากดูภาพนิ่งๆไปดูที่เพจ Good Car รถซิ่งนะผมอยากชมคลิปสั้นๆเรียวๆไปดูที่ ช่อง TikTok ออดรถซิ่งครับผมโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยโชคดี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  โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยครับผมโอ้โหโคตรหล่อครับสายจริงฮะ นี่ก็ยังมีรถบ้านรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตครับอีกหลายคันครับผมใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม โชคดีโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยโชคดีครับผมยังมีรถอีกหลายคันนะที่เป็นรถแต่งรถซิ่งครับเพียบเลยครับผม อืม มีออสนิสสันคลิวรถสปอร์ตก็จะอยู่ฝั่งโน้นครับรถสปอร์ตอยู่ฝั่งโน้นฮะ อยู่ฝั่งนี้บ้างอันนี้ผมเอาไปขับใช้งานนะครับบ่อย ก็มาจอดไว้ครับผมแล้วก็มี Evolution ครับ Evolution ทรีนะครับ สวยสภาพเข้าประกวดครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณอ๋อใช่ใช่เจอพี่ก็อยู่ครับผม ขอบคุณมากๆครับผมนี่ครับลูกค้าเคยมาซื้อรถนะครับ แล้วก็เห็นสไตล์การคัดรถการทำรถของผมนะครับ ก็แนะนำนะครับพี่ลูกค้ามาซื้อต่อ ผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณยินดีอย่างยิ่งครับผม ที่เชื่อมั่นในผมนะครับ ฝีมือการคัดรถการทำรถของผมนะครับอ่าคัดแต่รถสวยๆเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยครับผมใช้ดีครับผมใช้ดีบอกต่อครับผมรถสวยไม่มีชนไม่เคยติดแก๊ส ดีนะครับที่เขียวกุขารถซิ่งแล้วก็บอกต่อนะครับผม ขอบคุณขอบคุณจากใจครับผม นี่รถ ในส่วนของผม Civic เอฟ บี นะครับผม บ้านรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตออฟโรดก็มีเข้ามานะครับใครที่หาอยู่ผม คือบางทีผมขายน้อยนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างคัดรถนะครับอ่าก็ฝากลูกค้าติดตามด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณที่มาอุดหนุน Honda Freed ที่เขียวกุดคารถซิ่งผมขอบคุณครับสวัสดีครับโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยนะพี่นะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ